สวัสดีจ้า แม่เอาบามประโอนกลุ่มเนียวันนี้นะคะครูยุ้ยก็ มานั่งพักอยู่ที่หลังบ้านเนาะเป็นกระท่อมน้อย อืมดูสระดู ปลาไปนะคะ ก็มีความสุขนี่นะจ๊ะ เราก็เห็นคนขยันหนึ่งอัตรานะคะเขาก็ถูถูถูไม่สนใจชาวโลกนะคะ เออมือก็มีมือข้างเดียวเนาะเออถูไป นี่พื้นเขาก็ถูแล้วนะคะ นี่เรียบร้อยสะอาดเอี่ยมอ่องนะคะ โอ้ยความสุขเล็กๆเนาะพี่น้องเนาะอยู่หลังบ้านเราเราสองคน จะบอกว่าตายายก็ไม่ใช่เนาะมันบ่เฒ่าปานนั้นเนาะพี่น้องเอออยู่ด้วยกันเนาะก็ทำความสะอาดไปมือเจ็บก็ทำไปความสุขเล็กๆนะคะตอนเย็นบรรยากาศเย็นๆเนาะหลังบ้านเนาะความสุขของเราก็มีแค่นี้แหละแล้วก็นี่พี่น้องนี่สระน้ำข้างล่างนี่นะคะปลานะคะซื้อมาเยอะแยะเลยนะคะโอ้ยซื้อมาใส่ปลานิลปลาโอ้เยอะแยะเลยค่ะ ถูอีกละถูตามซอกตามเนี่ยนะคะเพราะว่าเออ มันฝุ่นเนาะช่วงนี้เนาะมันก็ฝุ่นก็ ทำความสะอาดช่วยกันไป นี่จะบอกเมาส์มอยให้ฟังนะคะวันนี้นางไปหาหมอเนาะทีนี้ ก็กลับมานี่ เอาอะ